มาครับพี่น้องครับมื้อนี้ออมหมูครับพี่น้องก็จะมีหอดเนื้อทอด จากที่ขาดบ่ได้ครับตำบักหุ่งใส่บักกอก แอเว่อยู่นี่มันยังไง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอเคมาพี่น้องกินข้าวนำกันครับ
ไฮ สวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องฟองฝ่ายสุขุสุขคนค่ะ
สวัสดีครับพี่น้อง
มาพอกระทิบแล้วจะพี่น้องกับแซบนัวครัวนี้นะคะ
ครับผมมาพี่น้อง
หนาอยากแน่นอนพี่น้องค่ะพอเพิ่นอาบน้ำให้เพิ่นมาอยู่น้ำพอ หมายถึงพอผู้นี้ได้อค่ะโอเคโอเค
โอ้ ซ่อน
มาพี่น้องกินข้าวค่ะ
เพิ่นสิว่าล่ะพากันกินข้าวบ่เตรียมพร้อมทุกอย่าง
ข้าวเช้านะคะข้าวเช้าตอนเที่ยงนะคะ
กินฟ้าฟังบ่
ตำบักหุ่ง
รีบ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 บ่
อันเฝ้าพี่น้องมันเลยหาบ่แล้วครับ
ข้าว
นี่เปิดละกิจต่อสิไปนั่นไปนี่อยู่มื้อ
บอกจำหน่อยของ
งานเห็นบ่ล่ะ
น้ำนี่เหรอ
โอ้เลิกเรา
มาเด้อมาเด้อข้าวน้ำกันเด้อ จะเอิญงากเด้อ
แค่จุนเราไปลอยกินแล้ว
เพราะว่าฉันกินยาแล้วนะ
นี่
จะเป็นลม
กินยาอีหยัง
กินยา
ยาความดัน
ยาอีหยังที่ตอบว่ายาหยังหรอ
อย่าว่าเว้าว่ากินยากินนั่นกินนี่ข้อยเห็น
ยาความดัน
สวยๆทำไง
เจ้ากินแต่น้ำ
สวยๆมากก็กินน้ำยาจ้ะ
เศร้าเด้อ
แซ่บอยู่บ่
มันสิกินยาแล้วมันกินน้ำยาเนี่ยเศร้า
เอากินน้ำยาสวยๆมากก็กินน้ำยาตัวตอนเช้าก็กินยาเม็ด
พี่น้องออมหมู ผู้ใดเฮ็ดสรุป
โอ้ยให้มามีเอ้ย
มามีเฮ็ด
จะไปจะขั้นแล้วสอน
ผมนะ
มา
แง่ผู้ดังหนูดิ้นละฮะ
เอาละสิ ถ้าพอได้เซ็ตเมียละ
ครับ
สีทายหูเครื่องผมไม่เลยท้อนลง หัวกะกะ
ก็ตัดตั้งแต่วันที่เราเอาไปล่าสุดแล้ว
เอาสิ
ที่ตารอนมาเอาอ่ะ
อาเซียงกว้างเขาข่อยหลาย
มันสิตาดอนมา
อ๋อ
ยกเอา
มันกลับแล้ว
สวัสดีค่ะพี่น้อง
มันกลับตอนเช้า
เอา
ถ้าลวกเส้นก๋วยเตี๋ยวอยู่เมื่อกี้นี่
ไม่เธอน่ะ เธอบ้านเห็น
มากินกับส้มตำจ้ะ
เออ
ฉันไม่ทันได้เห็นเธอเอาไปอ่ะ
ก็ยังมาจุ๊บเธออยู่ไงที่แบบ
เอา เอาจ้ะ
ร้านแม่ไก่น่ะ
อ๋อโอ้ยฉันลืมโฟกัส
มามาเยอะมาเยอะมา
สวัสดีค่ะพี่น้อง
นี่หนักทั้งนั้น
มามามาเยอะมาพี่ไล่มา
เอ้ย
สมพ่อเรามือนันอาบน้ำมันหนาแปลกๆ
มา กินน้ำกัน
สินกระเจียวมาวัดดีประชาชนนี่
กินหรือยังคะ
อืม
เงี้ยว
ต่างก็ว่าเห็นแต่กางเกงใน
พี่น้องว่าอยู่ว่า อัน มากใส่สินโดยตรงเลยบ่ผมว่าเนี่ยว่าพี่น้องฟังไปรอบนึงแล้วมาถามเจ้าตัวเพิ่นบัดนี้
เป็นหยัง
เป็นชีวิตประจำวันแล้วค่ะ
สบายดี
ออกจากบ้านต้องใส่ค่ะพี่น้อง
อืม
เอกลักษณ์
บ่ใส่หากินบ่มัน
แต่บ่ใส่มันเป็นหลงเหลงตู่จังไดบุ มันเป็นตัวคนของตนเองค่ะ
อืม
เอาอะไรคะ
ก็บ่ได้กินโดนแซ่บ
ก็เลยต้องใส่
ลวกเส้นพร้อมพี่น้องเอ้ย ให้บักกอกสองไง นัทพร
นี่ว่าล่ะ
นี่บ่แรง ตลอดเลย
เป็นก๋วยเตี๋ยวค่ะ
กินข้าวยามใดเท่อันน้ำปลายามนั้น
ลูกค้าคนไหนก็สั่ง
ถ้าลูกค้าว่าสั่งฝีมือมันก็สิว่าอย่างนั้นพี่น้องฝีมือ
ก็บาปหลาย
อืม
เดี๋ยวอาบน้ำ
พี่
ขอโทษค่ะ โอ้ยบ่ได้ใส่สูทให้ลูกไปทางกับทางทางกับทาง
พอมันเอาอีกแล้วสุดนี่สุดนี่ย่ำไหนกับย่ำนั่น
เผ็ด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  เผ็ดไม่เอาไม่เอา
เนี่ยแหละถ้าพ่อลูกเขาอยู่ด้วยกันน่ะ
เอาก็ยังเถียงกันว่ามันต้องใส่ทั้งนี้
ไม่ค่ะ
ใส่ นี่บ่
อืม
ใส่ปีนทางบ่ ก็กระหันหัวคนขึ้นซะนะ
ตำปลา
ตำปลา
แป๊บนึงนะคะ
ถ้าไปกินน้ำก้อนเราเขาให้
มันสู้จังหน่อย ส่วนหลายบ่เห็นมันมีทางอะนะ แล้วตอนนั้นเขาก็จมให้ผมอันนี้ล่ะ
สุดนี้ล่ะ
พี่หนุ่มจะรักทอด
ก่อนหนัง
คนโคตรเก็บปาก
ก่อนเงาะหัว
ไม่ได้เหมาะเอามือน่ะเอาเมียนเหมาะ
อืม
หาบ่หัว
อืม
เขาแสดงว่าแม่บ้านเขาอะครับ
รถกระหาบ่พอกัน
แม่บ้านไก่ อืมครับ
คุณจำน้ำเนี่ย
มันจำของบ่เป็น แซ่บดิ
เยอะไปหน่อย
เลิศอ่ะ
อร่อยแบบใต้บัตร
อร่อยแบบใต้บัตรไปเลย
อืม หาความหมายไปอยู่
แซ่บคักแซ่บแน่หั่นล่ะครับพี่น้องใต้บัตรนะแซ่บหลาย
ตายบัตรบ่ อืม ผู้บ่เข้าใจเขาเจ้าสิว่าแบบบัตรซบจังซี้นะ
จิ้มอะไรมันต้องใส่เนื้อด้วยนะคะ ใส่เนื้อด้วยค่ะเนื้อค่ะเนื้อ
อืม
แล้วก็ใส่ข้าวนะคะ
ข้างหลังหยอกปลาอยู่พี่น้อง
ปลาเมื่อไหร่วะ อืม
เห็นทุนบ่บัดนี้ ฮะ ปลาเบิดละเห็นทุนบ่
อืม
นี่ เป็นจั่งใดมันนอกเบิดมื้อ
คุณอยู่น้ำแปดตัวเก้าตัว
อืม <laughs> ไม่รู้หัวหอม
อืมแบบไร
เราได้ลอง เอาผมก่อน ไปทางอื่นนะ
อ่ะมานั่งกับมันนี้ก็ได้ค่ะนั่งตรงนี้ค่ะ
ไปไหนคะ
มันไม่เอานี้ใส่อะไรให้เราค่ะ หนูจะกินน้ำเหรอคะ
น่า
แม่แม่
เอาน้ำให้หน่อยยายยายเอาน้ำใส่แก้วให้หนูหน่อยขอบคุณค่ะแม่ยายมา
ต้องกินแบบย่ามาแม่
เอาแบบกินของมันไกลหรอก
ก็คือได้กินไข่มันเก่าใช่ปะ
ไข่มันเกา
อืม
ดึงให้ลานะเอามันก็ลวกเส้นแสบค่ะ
แป๊บนึงนะคะ
ป้าแป๊บนึงนะคะ
สมัยตะกี้เขาสิเฮ็ดหยังบ่
ทำไมตะกี้ก่อนที่เฮ็ดยังเขาก็ยอกเสียงก๋วยเตี๋ยวขายอย่างเดียว
อืม
ขายของกันแม่ จ้า เอามือบ่
ไป นะคะจะเอาปลา
ไม่ต้องหาเอาปลา ขายของเสียแล้วพี่น้องยุ่งยาก
หัวจักหัวขวบ ข้างมือ เลียนต่ำกัน ระวังตาเด้อผู้นั่งข้าง ถึงก๋วยเตี๋ยวสิดีใจ
มันไม่ทำให้ค่ะมันไม่ทำให้
เอาไหมนี่เอาไหม อ่ะ แซ่บนะอร่อยแบบตายบัตรละคันได้กิน
แบบหลักกระเทยป่อนเนาะ
มาผัดให้
ขอบคุณค่ะ มานั่งกินตรงนี้ค่ะ เออเอาอันนี้มาให้หนูเนี่ยอ่ะหนูถือเองเอออ่ะ
ไม่นางเพชรบ่
มักจังสั่น
บ่ล่ะ จะคิดดี จะได้กินแล้วพอจะได้ไก่หาบักเล่นผลละป้อน
เราหลบเป็นแซ่บ
อะไรคะ
ฟันไป
ทำแล้ว
อุ้ย เอาติด
เอาออกเลย
ปลาบ่ตายสิ
ได้
ไม่ละของมาคว้างตรงบ่ห้องเสียงบ่ห้องเทโร่มากะมื่นละ
อืม ประสบการณ์มากกว่า
เสียวสั่น
40 ปี
ไม่เห็นไหนเนี่ยมั้ย
เดี๋ยวกินข้าวอิ่มก้อนเฮ็ดหาไปที่จะก็แล้วไป ครับ
ฮะ
บ่กินอยู่แล้วเจ้าไป ย่างพอดีนะงบขึ้นมามันย่อยแล้วก็กินไหม
เอาลูกค้าสั่ง
ตั้งอย่างอีก
โกโก้ หาแก้วแก้วนึงบ่ใส่โอสองแก้วบ่ใส่ไข่มุกสามแก้ว
เอาให้หยังหนังนั่น
แหล่ไปลูกค่ะ
คือบ่ขึ้นไฟก่อนดังเราบ่ไฟ
ดังแล้วเขาไม่กล้า
ก็บ่บินออกก่อนจัง ก็แตกใส่เบิดมันก็เหลืองก็บ่งามล่ะ ไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่องเลยไม่นัดเนี่ย
เคยแล่สักที
เอาลูกค้าไม่อยู่
อืม ม่วนบ่
โอ้ยก็ยิ้มตัวบัดนี้ พี่น้อง อร่อยแบบตายบัตร
ไม่ได้ยึดติดอะไรมากมายไม่ได้โลกสวยขนาดนั้น
อืม
ไม่เป็นไรค่ะคุณแม่
อ๋อเขาว่าเขาจะไปซื้อเหล้าซื้อเบียร์เนาะ
เออไปกับฉัน
อืม
จบแล้วผู้ใดไปปะเนี่ย
มันตะพอนคืออะไร
ไปหาเหรียญผู้ไล่สู้ในอุดร
อืม เอามาฝากแม่แล้วลูก
นี่เอาแต่เอาแต่เบียร์เขาไปนั่น
ค่ะ
ไปเราก็เอาขนมมานำแน่
มาตะพ่อกันเด็ก
มันจะพ่อนไป มันสิเอิ่นขึ้นศาลหรอให้มันไปมันแล้ว
อืม
ทัว ศาลได้ฟง
มันเป็นอย่างเช้าหน่อยๆนึงก็อยากขึ้น
ถึงเขา
ไปอยู่กันยังไงบัดเนี่ยหืม
เมียกันอยู่
ไม่เข้ากัน
นะ
อืมไม่เอาเถอะ
ดักให้หน่อยนั่งก็จะนั่งขอ
เฮ้ย
ดักทอดสองนิ้วนี่
โอ้คือแห้งครับแห้งเนี่ย
ต้องหาอย่าง
เบิด
มันก็สิว่าจอกกัดแต่กูนะ
เคยนั่งเท้าป่าบอก
อืมหอมพี่น้อง
เอาไปหยิบไปแห้งหมด
เออ ลอยตังเลย อร่อยตังเลย
ทำงาน
คือห่อนแถวมือนี่
แบบเนี่ย
เดี๋ยว
คือบ่ได้เนี่ยไปเฮ็ดในเฮือนติ
แหกกระสอบเนาะ
ฮะ
แหกกระสอบมาเก็บตะของหมู
เก็บซอยมีคนเก็บซอยอยู่ดอกเปิดแอร์เย็น
ใครจะมาทำ
สอม
อ๋อพี่จะมาเหรอ
อืม สอมพาคุณแม่มา อีก1 ชั่วโมง ก็มาแล้วแหละ
เอาอยู่นะ
หนูจะได้เจอป้าต่อมแล้วค่ะ วันนี้หนูต้องนอนแน่ด้วย
อืม
แน่
หมูกรอบ
มันก็จะไม่นั่นป่อนกูเนาะกูสิจำกินเองสิว่า แน่กูบ่กินซ้ำ
ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งแซ่บ
ขออยากบ่ปาก แซ่บ มาเจอกันนั่นล่ะพี่น้อง ออม
ไม่ได้ข้าวไฟหน่อยหมอเลย
หมอน
หมอกระทะอันน้ำมัน เปิดไว้แล้วลูกค้ามาสั่งก๋วยเตี๋ยว
งานที่เอาหลายเห็นด้วยนี่
ยังบ้านเต็มปากก็ได้นลินรายังบ้านเต็มปาก
อย่าตาสั่งใส่คอ
แต่มาสีแซงที่บ้านนะ
นี่โลกสวยค่ะ อย่าโลกสวย
บักพริกหรือปากแตก
ขอบคุณค่ะ
เอาบักพริกสีแดงๆมันอยู่มุมหิ้มปาก
ไม่ใช่ล่ะ
อะไรคือหิม
เอามา
มีแจ้บ่
แย่
มุมบ่
ตรงที่มันเป็นหีไก่นี่
อืม
ตรงนี้
เอาหิม
ลาพี่ลาน้องเฮา โดนแล้ว
หน่อยก็อยากกินเนื้อ
อิ่มแล้วค่ะพี่น้องค่ะเตรียมตัวก่อนมื้อนี้
ครับผม
พอแล้วค่ะ
ครับขอบคุณหลายๆพี่น้องสำหรับการติดตาม
จ้ะ
เอาไว้มาคลิปนี้เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ่ทันได้เฮ็ด